สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาเช็คดูโซลินอยด์วาล์วนะครับ มันไม่ตัดนะครับผม สงสัยจะเกิดคราบสนิมเกิดคราบอะไร มันถึงไม่ยอมตัดนะครับผมตั้งไว้แค่ 3 นาทีเองนะครับ นี่นะครับตัว timer ที่ตั้งเวลาไว้ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมตั้งไว้แค่ 3 นาที แล้วเวลามันผ่านไปแล้ว แต่มันไม่ยอมตัดนะครับ เราจะมาเปิดดูนะครับผมจับดูเมื่อกี้นี้มันรู้สึกว่ามันจะร้อนๆ เบรกเกอร์ลงแล้วนะครับผม ไฟลงแล้ว ก็มาเปิดดู นี่จับตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะร้อนอยู่ตรงนี้ เป็นตัวตัดระบบน้ำนะครับ นะครับผม จะมีหยากไย่ของแมลงมุม มันจะเข้ามา ตรงนี้สงสัยจะมีทองแดง แล้วก็มีแม่เหล็ก จะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ นะครับจะหนัก น่าจะมีขดลวดทองแดงอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหน้ำเยอะเลย น้ำออกมาเยอะเลยครับ น้ำอยู่ แอร์แวร์ ดันออกมาทางด้านนี้ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันเป็นกระดาษรอง นี่นะครับ ตัวนี้มันจะเด้งปิดน้ำ ตัวนี้เป็นลูกยางเด้งปิดเปิด น้ำจะวิ่งลงมาจากเครื่องลงมา มาออกตรงนี้ ถ้ามันตัด ถ้ามันมีไฟเข้ามามันก็จะเปิด ถ้าหมดเวลามันก็จะปิด ปิดตัวนี้ น้ำก็จะไม่วิ่งลงมา มันจะมีรูเข้าออกของน้ำ นี่นะครับ ตัวที่มันเด้งปิดเด้งเปิด จะมีคราบ ว่ามันมีคราบอะไรเข้ามา ทำให้มันไม่เด้งปิด มันก็เครื่องก็จะทำงานไปตลอด ใช้ผ้าเช็ดนะครับ เป็นโคลน เป็นโคลนเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ขี้โคลน ขี้โคลนเต็มเลยนะครับ ใช้งานไปนานๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดปัญหา โซลินอยด์วาล์วไม่ยอมตัด ลองดูสิ จะตัดไหม ก็โคลนออกแล้ว น็อตสี่ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ห้า น็อตตัวที่ห้า น็อตคนละจุด หมุนให้ตึงมือเลยนะครับ นี่ก็เอาตัวรอง เหรียญรองตรงนี้ ตัวแรกจะเป็นเหล็ก ตัวที่สองน่าจะเป็นกระดาษเบาๆ ตัวนี้เข้าไป ยังใช้งานได้อยู่ไหม หรือว่าเสียแล้ว แหวนรอง ก็น็อต บล็อก ได้แล้ว ลองเปิดดู มันจะมีตัวให้เราทดลองเปิดดูอยู่นะครับ เบรกเกอร์ขึ้น นี่นะครับ ตัวสุดท้ายเราต้อง นี่เห็นชัดนะครับ ผมจะซูมให้เห็นภาพชัดๆ กดด้านนี้ ให้ตัว A นี้ ให้มันหายไปนะครับ ตัวนี้ มันถึงจะตั้งค่าได้ นี่นะครับ กดด้านนี้ 4 ครั้ง นี่ 4 ครั้งตัว A จะหายไป มันถึงจะตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าก็จะเป็นตัว P ตัว P นี่นะเป็นตัวตั้งค่าตั้งเวลา กดเข้าไปมันก็จะเป็นเวลาที่เรา ตั้งไว้ แล้วก็มาเลือก ตัวนี้ เป็นนาทีเป็น เวลาที่กำหนดนะครับ ตัวนี้จะเป็นนาที ตัวนี้จะเป็นเวลาของเป็นชั่วโมง 11:49 นี่นะครับ เราจะเปิดทดลองดูนะครับว่า ตัว A กลับมาแล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานตัว A ก็จะกลับมาก็จะ กดปลดล็อกก็จะ ปลด ตัวเดิมนี่นะครับ4 ครั้ง แล้วก็เปิดตัวนี้ มาด้านนี้ นี่นะครับกดครั้งเดียว เครื่องมันจะทำงานนะครับ เครื่องมันทำงานแล้วเราลองปิดดู ปิดตัวเดิม2 ครั้ง ให้มันไปออฟ ขึ้นตัวออฟ อ๋อตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วแต่เครื่องยังไม่หยุดนะเครื่องจะหยุดช้าเพราะว่า มันจะมีตัวตั้งอีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่ปั๊มนะครับนะตัดแล้วนะครับ ตัวนี้จะตัดก่อนนะครับ แล้วตัวปั๊มถึงจะตัดตามมานะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วนะครับ มันไม่ตัดอยู่ เมื่อวานนี้ไม่ตัด วันนี้ก็เลยมาฟังดูอีก มาสังเกตดูว่ามันไม่ตัดอีกก็เลย ต้องเอามาล้างทำความสะอาดนะครับ เราเลือกเวลาได้นะครับเพื่อนๆ เราจะลดเวลาไหนวันไหน ลดกี่นาทีอย่างนี้นะครับ จะมีอยู่สี่โซน ตั้งมันก็ไม่ยากหรอกครับ ตั้งเวลา ได้แล้วนะครับ ผมจะเอา แสดงว่ายังไม่เสีย เอามีครอบไว้นะครับ ตัดขวดมาครอบไว้ ใครไม่ครอบก็ได้นะครับ แต่ผมครอบเพื่อจะไม่ให้มันโดนฝนโดนแดด ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ